สวัสดีครับผมนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคน ต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ต่อมา นั่นก็คือคำประพันธ์ฉันทลักษณ์ครับผม เป็นยังไงกันบ้างสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา นักเรียนได้ทำการเรียนรู้ในเรื่องภาษามีพลัง หรือพลังของภาษาที่มีบทบาทต่อคนไทยเป็นอย่างมาก คนไทยมักมีความเชื่อที่ผูกพันกับภาษาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในวันนี้คุณครูอยากให้พวกเราได้ทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของคำประพันธ์ และคำว่าฉันทลักษณ์ไปพร้อมๆกัน และในท้ายคลิป นักเรียนจะได้ทำการฝึกฝนทักษะในการแต่งคำประพันธ์ของตนเอง ในการแนะนำตนเองให้กับคุณครูได้รู้จัก ถ้าพร้อมแล้วไปศึกษาเรียนรู้กันเลยครับ มาตรฐานและตัวชี้วัดการเรียนรู้ มาตรฐาน ท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษา อันเป็นภูมิปัญญาทางภาษา รักภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาติ ตัวชี้วัดการเรียนรู้ ท 4.1 ม.1/5 การแต่งบทร้อยกรอง สาระสำคัญความคิดรวบยอด การแต่งคำประพันธ์ควรคำนึงถึงคำที่นำมาแต่ง ให้มีรสสัมผัสและมีความหมายเหมาะกับเรื่อง ทั้งเรียงคำให้เป็นเรื่องราว เพื่อให้คำประพันธ์นั้นมีความไพเราะ สละสลวย และเป็นคุณค่าประโยชน์แก่ผู้อ่านครับ ก่อนอื่นเราไปรู้จักกับคำว่าคำประพันธ์ คำประพันธ์ก็คือถ้อยคำที่ได้ร้อยกรองหรือเรียบเรียงขึ้นครับ โดยมีลักษณะของข้อบังคับคำจำกัด และวรรคตอนต่างๆ ให้มีการสัมผัส จะเกิดความไพเราะตามกฎเกณฑ์ที่ได้จัดไว้ในฉันทลักษณ์ของคำประพันธ์ในแต่ละชนิดนั่นเองครับ และคำว่าฉันทลักษณ์ก็หมายถึงลักษณะบังคับของคำประพันธ์ไทย ซึ่งฉันทลักษณ์คือตำราที่ว่าด้วยวิธีการร้อยกรอง ถ้อยคำที่เรียบเรียงให้ถ้อยคำนั้นเป็นระเบียบ ตามลักษณะบังคับและบทบัญญัติ ซึ่งมีนักปราชญ์ได้ร่างเป็นแบบเอาไว้ เพื่อให้เราแต่งตามบัญญัติแห่งฉันทลักษณ์นั่นเอง และสำหรับร้อยกรองของไทยนั้น มีความหมายอยู่สองนัยยะครับ นัยยะที่ 1 หมายถึงการแต่งหนังสือดีให้เกิดความไพเราะ นัยยะที่ 2 นั้น หมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบตามบทบัญญัติแห่งฉันทลักษณ์ คำประพันธ์ที่ดีนักเรียนครับ จะต้องประกอบไปด้วย 3 ประการด้วยกัน ประการที่ 1 ข้อความดี ประการที่ 2 สัมผัสดี และประการที่ 3 แต่งถูกต้องตามลักษณะบังคับ หรือที่เราเรียกกันว่า ฉันทลักษณ์ของบทประพันธ์นั่นเองครับ สำหรับลักษณะบังคับของการแต่งคำประพันธ์โดยทั่วไป ประการที่ 1 ครุหรือลหุนั่นเอง ครุคือพยางค์ที่มีเสียงหนักครับ ได้แก่พยางค์ที่ประกอบด้วยสระเสียงยาว และลหุก็คือพยางค์ที่มีเสียงเบา ได้แก่พยางค์ที่ประกอบด้วยสระเสียงสั้นครับนักเรียน ประการที่ 2 คือลักษณะบังคับเอกและโท เอกก็คือพยางค์หรือคำที่มีรูปเป็นวรรณยุกต์เอก และบรรดาที่เป็นคำตาย ซึ่งในโคลงและร่ายเนี่ยก็จะสามารถใช้แทนได้ครับ ส่วนคำโทก็คือ พยางค์หรือคำที่ปรากฏการใช้รูปวรรณยุกต์โทนั่นเองครับ ลักษณะบังคับประการที่ 3 คือคณะ คณะคือแบบบังคับที่วางเป็นกำหนดเป็นกฎเกณฑ์ครับคำประพันธ์ชนิดนั้นๆ ก็จะต้องมีจำนวนวรรคเท่านั้นจำนวนคำเท่านั้น บังคับคำเอกคำโทคำครุระหุหรือไม่ ตามชนิดของบทประพันธ์ครับ ลักษณะบังคับที่ 4 คือพยางค์ พยางค์เป็นหน่วยเสียงที่เล็กที่สุดในภาษาไทยครับ เมื่อเราเปล่งออกมาในครั้งครั้งหนึ่ง เราก็นับว่าเป็นหนึ่งพยางค์นั่นเองครับ ลักษณะบังคับประการที่ 5 คือสัมผัส สัมผัสคือลักษณะบังคับที่ทำให้คำนั้นเกิดความคล้องจองกัน สามารถใช้ได้ทั้งสัมผัสนอกและสัมผัสใน เราไปดูสัมผัสนอกกันครับ สัมผัสนอกก็คือคำที่บังคับให้คล้องจองกันนักเรียนครับ ในระหว่างวรรควรรคหนึ่งกับอีกวรรคหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือไม่ได้สัมผัสในวรรคของตนเองครับ เป็นสัมผัสที่ส่งออกไปสัมผัสกับวรรคอื่นนั่นเอง เราจะไปดูตัวอย่างของสัมผัสนอกกันครับนักเรียน ดังบทประพันธ์ตัวอย่างที่ยกมาข้างต้นนี้ นักเรียนสังเกตตัวดำหนาที่คุณครูได้ทำการเน้นไว้นะครับ ไปยกตัวอย่างที่บทประพันธ์ที่ 1 ของโคลง นักเรียนสังเกตคำว่าหิต ไปสัมผัสกับจิตและคิด สังเกตว่าอยู่คนละวรรคกัน แบบนี้คือสัมผัสนอกนั่นเอง ไปดูสัมผัสต่อไป คือสัมผัสในครับ สัมผัสในก็คือคำที่คล้องจองกัน และจัดอยู่ในวรรคเดียวกันครับ บางทีก็จะเป็นคำที่สัมผัสเรียงติดต่อกัน ตั้งแต่ 2 ถึง 3 คำขึ้นไป จะเกิดความไพเราะในบทประพันธ์นั้นๆ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างคำประพันธ์สัมผัสสระ บางน้ำจืด ชื่อบางเป็นทางคิด นักเรียนสังเกตตัวดำหนาครับ บาง ทาง ใช้สระเดียวกัน สัมผัสในวรรคเดียวกัน ต่อไปสัมผัสอักษรครับ สัมผัสอักษรก็คือคำที่คล้องจองกัน โดยนักเรียนใช้อักษรชนิดเดียวกัน อยู่ในอักษรประเภทเดียวกัน มีเสียงคู่กัน ที่เราเรียกว่าอักษรคู่ ดังตัวอย่างเช่น ขอไข่คอควายคอระฆัง หรือถอถุงทอธงทอทหารครับ ดังตัวอย่างชุดที่ 1 การใช้อักษรชนิดเดียวกัน ในการเล่นสัมผัสอักษรครับ แลลิง ลิงเล่นล้อลางลิง หาเพื่อนเพ่นพาดพิง พวกพ้อง เห็นไหมครับ แบบนี้ใช้อักษรชนิดเดียวกัน หรือประเภทที่ 2 ครับ ใช้อักษรประเภทเดียวกัน ก็คือลักษณะอักษรที่มีเสียงเหมือนกัน แต่รูปไม่เหมือนกัน เช่น คอควายคอระฆัง ทอทหารทอธงรอเรือลอลิง สอศาลาสอฤาษีและสอเสือ ประการที่ 3 ใช้อักษรที่มีเสียงคู่กัน คือใช้อักษรต่ำชนิดอักษรคู่ 14 ตัว กับอักษรสูง 11 ตัว ซึ่งผันเข้ากันได้เป็นคู่ๆ ดังตารางตัวอย่างเลยครับนักเรียน ตัวอย่างการใช้คำ เช่น คูณแคขิงข่าขึ้น เคียงคาง แบบนี้เป็นต้นครับ สัมผัสในดังที่คุณครูได้กล่าวมาแล้วนี้ เป็นสัมผัสที่ไม่ได้บังคับครับนักเรียน จึงไม่ได้มีแบบกำหนดมาตั้งแต่โบราณ แต่ถ้าไม่มีนักเรียนรู้ไหมครับว่าก็จะขาดรสที่ไพเราะ ซึ่งเป็นยอดของรสในเชิงฉันทลักษณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำประพันธ์ที่ดีจะขาดสัมผัสในเสียมิได้ เหมือนเกสรเป็นเครื่องเชิดชูความสวยงามของบุปผชาติฉะนั้นครับ ลักษณะบังคับประการที่ 6 คำเป็นคำตาย นักเรียนเคยท่องกันใช่ไหมครับว่า กาเป็นยาวนมยวง กาตายสั้นกบฏ แบบนั้นก็จำได้ครับผม เพราะคำเป็นคือคำที่ประกอบด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา และต้องสะกดด้วยมาตราตัวสะกดในแม่ ก้น ก้ง กม และเกยนั่นเอง สำหรับคำตายนั้นก็ต้องประกอบด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกา ลงท้ายมาตราตัวสะกดที่แม่กก แม่กด แม่กบครับ ต่อไปลักษณะบังคับประการที่ 7 คำนำ คำนำคืออะไรนะครับ คำนำก็คือคำที่ใช้กล่าวขึ้นต้นสำหรับเป็นบทนำในคำประพันธ์ครับ เช่น เมื่อนั้น บัดนั้น โฉมเฉลา น้องเอ๋ย น้องรัก รถเอ๋ย เป็นต้นครับ ลักษณะบังคับประการที่ 8 คำสร้อยครับ คำสร้อยก็คือคำที่ใช้สำหรับการลงท้ายบทหรือท้ายบาทของคำประพันธ์นั้นครับผม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคำสร้อยปรากฏขึ้นด้วยเหตุที่ความสำหรับการแต่งบทประพันธ์ในครั้งนั้นยังไม่สมบูรณ์ จึงมีคำสร้อยเข้ามาประกอบบทประพันธ์ให้เกิดความสมบูรณ์ครับ ดังตัวอย่างคำสร้อยต่อไปนี้ คำสร้อยจะต้องเป็นคำเป็น จะใช้คำตายไม่ได้ครับ และใช้เฉพาะบทประพันธ์ชนิดโคลงและร่าย สำหรับลักษณะบังคับทั้ง 8 ประการที่คุณครูได้กล่าวมาข้างต้นนั้น ถือเป็นลักษณะบังคับโดยทั่วไปของการแต่งคำประพันธ์ในแต่ละประเภทครับผม ซึ่งในวันนี้คุณครูจะนำพวกเรานั้นไปสู่คำประพันธ์ชนิดที่เรียกว่ากาพย์ยานี 11 ครับ กาพย์ยานี 11 เป็นอย่างไรนะครับ ฟังชื่อว่ายานี 11 ก็ต้องมี 11 คำถูกต้องไหมครับ ใน 1 บาทนั่นเอง กาพย์ยานี 11 เป็นคำประพันธ์ประเภทกาพย์ชนิดหนึ่งครับนักเรียน ใน 1 บทนั้นก็จะมีอยู่จำนวน 2 บาทครับ และใน 1 บาทก็จะมีอยู่ 2 วรรค วรรคหน้ามี 5 คำ วรรคหลังมี 6 คำ รวมกันก็เป็นทั้งหมด 11 คำ เราก็จึงเรียกว่าอะไรครับ กาพย์ยานี 11 นั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างของกาพย์ยานี 11 ครับ สัตถุสะจะขอไหว้พระศรีไตรสรณา พ่อแม่แลครูบาเทวดาในราศี ข้าเจ้าเอากอขอเข้ามาต่อกอกามี แก้ไขในเท่านี้ ดีมิดีอย่าตรีชา นักเรียนจะสังเกตสำหรับการโยงฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานี 11 และจำนวนคำในวรรคหน้าและวรรคหลัง หน้า 5 หลัง 6 นั่นเอง สำหรับสัมผัสบังคับของกาพย์ยานี 11 นั้น ดังนี้ครับนักเรียน พยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 1 ส่งสัมผัสกับพยางค์ที่ 3 ของวรรคที่ 2 พยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 2 ส่งสัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 3 พยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 3 อาจจะส่งสัมผัสกับพยางค์ที่ 1 2 หรือ 3 ของวรรคที่ 4 ก็ได้ และพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 4 สัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 2 ในบทถัดไป เราเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทครับ นักเรียนสามารถสังเกตบังคับของการสัมผัสในกาพย์ยานี 11 ดังภาพตัวอย่างได้เลยครับ ดังฉันทลักษณ์ตัวอย่างมีอยู่จำนวน 2 บทครับนักเรียน และโยงสัมผัสเรียบร้อยแล้ว นักเรียนลองศึกษากันดูครับ สำหรับการนำกาพย์ยานี 11 ไปอ่านสัมผัสบังคับ นักเรียนก็สามารถอ่านได้ตามที่คุณครูได้แบ่งไว้ครับ เรื่อยๆ มารอนรอน ทิพากรจะตกต่ำ สนธยาจะใกล้ค่ำ คำหนึ่งหน้าเจ้าตราตรู เรื่อยๆ มาเรียงเรียง นกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่ เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดาย ตัวอย่างจากกาพย์เห่เรือ พระราชนิพนธ์ในเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร หรือเจ้าฟ้ากุ้งครับ ต่อไปเราไปดูคณะของกาพย์ยานี 11 ครับ อย่างที่คุณครูได้พูดกับพวกเราไปว่า กาพย์ยานีน่ะได้ชื่อว่ายานี 11 ก็เพราะจำนวนพยางค์ใน 2 วรรคหรือ 1 บรรทัดเนี่ยรวมกันได้ 11 พยางค์ เราจึงเรียกว่ากาพย์ยานี 11 ครับ 1 บทมี 4 วรรค วรรคหน้า 5 พยางค์ วรรคหลัง 6 พยางค์ครับ พยางค์ก็ถือว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในภาษาไทย พยางค์หรือคำเนี่ยวรรคแรกมี 5 คำ วรรคหลังมี 6 คำ รวมกันเป็น 11 คำ จึงเรียกว่ากาพย์ยานี 11 ครับ ทั้งบาทเอกและบาทโทก็มีจำนวนคำเหมือนกันนะครับนักเรียน สำหรับทั้งหมดนี้เป็นลักษณะบังคับของคำประพันธ์ที่เรียกว่ากาพย์ยานี 11 ครับ ในวันนี้คุณครูก็อยากให้พวกเรานั้นได้ทำการฝึกทักษะในการแต่งคำประพันธ์ของตนเอง โดยนำเรื่องราวของชีวิตตนเองมาทำการแนะนำให้คุณครูได้รู้จัก ผ่านกาพย์ยานี 11 จำนวน 2 บทครับ ให้ถูกต้องตามลักษณะของฉันทลักษณ์และให้นักเรียนโยงสัมผัสที่ถูกต้องตามภาพฉันทลักษณ์ตัวอย่างด้านบนครับ สำหรับการแต่งกาพย์ยานี 11 นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาพวกเราไปดูการแต่งกาพย์ยานี 11 แนะนำตัวของคุณครูกันบ้างครับ เผื่อไว้จะเป็นแนวทางสำหรับนักเรียนที่จะได้แต่งกาพย์ยานี 11 แนะนำตนเองส่งคุณครูครับ สวัสดีนักเรียนทุกคน คุณครูกรกฎชัยวงศ์ นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูได้โยงสัมผัสบทประพันธ์กาพย์ยานี 11 แนะนำตนเองของคุณครูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างของการแต่งคำประพันธ์การแนะนำตนเองให้กับคุณครูได้รู้จัก เราไปดูกันเลยครับ กรกฎชื่อครู แปลว่าผู้ประนมกร จากน่านสู่นครเชียงใหม่นี้หลายปีมา ครูสอนภาษาไทยชอบขานไขใฝ่ศึกษา มุ่งมั่นด้วยจรรยาสอนวิชาจากหัวใจ นักเรียนจะสังเกตว่าในบทที่ 1 คุณครูแนะนำชื่อของตนเอง วรรคที่ 1 มี 5 พยางค์ส่งเสียงสัมผัสของคำว่าครูไปยังคำว่าผู้ตามแบบของฉันทลักษณ์ หลังจากนั้นในวรรคหลังครับ มีจำนวน 6 พยางค์คุณครูลงท้ายด้วยคำว่ากร ดังนั้นในวรรคที่ 3 หรือวรรครับนั้นกรของคุณครูก็ต้องไปสัมผัสกับคำว่านครนะครับนักเรียนซึ่งตรงตามฉันทลักษณ์นั่นเอง และในบทที่ 2 นั้น คุณครูก็จะส่งสัมผัสในวรรคที่ 4 หรือวรรคส่ง จากคำที่คุณครูได้แต่งนั้นคือคำว่ามา คุณครูก็จะส่งสัมผัสคำสุดท้ายในบาทที่ 2 วรรคที่ 4 คำว่ามา ไปสัมผัสคำสุดท้ายในวรรคที่ 2 ของบทที่ 2 ครับ นั่นก็คือคำว่าสา ในบทที่ 2 ของคุณครูขึ้นด้วยคำว่า ครูสอนภาษาไทยมีจำนวน 5 พยางค์ชอบขานไขใฝ่ศึกษาคำว่าไทยกับไขส่งสัมผัสกัน ต่อไปคำว่าสาในวรรคที่ 2 ของบทที่ 2 นั้น ต้องส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ซึ่งสาส่งสัมผัสไปคล้องจองกับคำว่ายา ซึ่งใช้สระอาเดียวกัน ทั้งหมดเป็นสัมผัสบังคับที่เรียกว่าสัมผัสนอกครับนักเรียน ทั้งหมดนี้มีจำนวนอยู่ 2 บทด้วยกัน นักเรียนจะสังเกตว่า ที่คุณครูเน้นข้อความในคำว่ามาและสาของบทที่ 1 และบทที่ 2 ซึ่งโยงเส้นส่งสัมผัสกันนั้น เราเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทครับ จากตัวอย่างดังกล่าวสำหรับการแต่งกาพย์ยานี 11 จำนวน 2 บทแนะนำตนเอง คราวนี้ก็ถึงหน้าที่ของพวกเราทุกคนแล้วนะครับ ที่จะได้รังสรรค์บทประพันธ์ยานี 11 2 บท แนะนำตนเองให้กับคุณครูได้รู้จักทุกๆ คนครับ คุณครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนนั้นต่างมีความสามารถฝึกฝนกันบ่อยๆ นะครับนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างครับผมนักเรียนทุกคนสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้ ในเรื่องของคำประพันธ์และฉันทลักษณ์ และกาพย์ยานี 11 ซึ่งในวันนี้นักเรียนทุกคนจะได้ทำการฝึกฝนทักษะการแต่งคำประพันธ์ ในหัวข้อการแต่งกาพย์ยานี 11 แนะนำตนเอง นักเรียนสามารถที่จะนำเสนอตนเองผ่านบทประพันธ์ได้เลยนะครับจำนวน 2 บทด้วยกัน แต่งให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ และทำการขีดโยงฉันทลักษณ์สัมผัสให้ถูกต้อง คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะได้ทำการฝึกฝนทักษะในการแต่งคำประพันธ์ของตนเอง โดยการใช้คำที่สละสลวยสร้างสรรค์ คุณครูรอรู้จักพวกเราทุกคนผ่านบทประพันธ์ยานี 11 นี้กันอยู่นะครับ คุณครูอยากให้พวกเราทุกคนนั้นได้ทำการทบทวนความรู้ต่างๆ ผ่านการศึกษาจากคลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอน รวมถึงเก็บความรู้ระหว่างทางเหล่านี้สำหรับการเปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้ แล้วเราจะพบกันที่ความสำเร็จครับ